ตายไม่มี สัตว์ทุกชนิดกลัวตาย เพราะคิดว่าความตายเป็นภัยร้ายแรงของชีวิต ความตายใครๆหลีกเลี่ยงไม่ได้ เกิดความสิ้นหวังท้อแท้ ว่าความตายไม่อาจรักษาด้วยการเยียวยาใดๆ แต่ความจริงแล้ว ความตายนี้แลคือทิพโอสถชนิดเลิศที่ธรรมชาติใช้รักษาโรคร้ายทุกชนิดของธาตุขันธ์ ความตายจึงไม่ใช่สิ่งน่ากลัว เพราะความตายเป็นทิพโอสถของชีวิต สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนให้พิจารณามรณสติ เพื่อบรรเทาความมัวเมาในชีวิต เมาในเวลา ในความประมาท ก็เพราะต้องการให้คนมีสติ ตื่นตัว ให้รู้ว่าความตายอยู่แค่ปลายจมูกเท่านั้น เรารู้วันเวลาเกิดได้ แต่เวลาตายรู้ไม่ได้ และไม่มีทางจะรู้ด้วย หากไม่เจริญมรณสติเป็นประจำ การเจริญมรณสติ คือนึกถึงความตายบ่อยๆอย่างนี้ จะสอนใจให้กล้าเผชิญความจริงได้ไม่ยาก ขณะที่เราเศร้าโศกเสียใจกับการสูญเสียพลัดพรากจากไปของจิตดวงนี้ อาจมีจิตอีกหลายร้อยดวงในต่างมิติที่รอคอยสัมผัสรอยยิ้มของชีวิตน้อยๆ ในมิติใหม่ของเขา การมาการไปเป็นเพียงการเปลี่ยนขั้วของความรู้สึก สุดแต่ว่าเราจะอยู่มิติใดของการเดินทาง มนุษย์คุ้นเคยกับสภาวะของตนเอง เคยชินกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเกินไป จึงไม่อาจเข้าใจสภาวะของธรรมชาตินี้ได้ เมื่อรับรู้ไม่ได้กับสื่อสัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น กาย พอมีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงที่เราเรียกว่า ตาย ซึ่งต้องการใจเป็นสื่อสัมผัส ย่อมเกิดการกระเทือนใจเป็นธรรมดา เปรียบเทียบง่ายๆ เรายังอาจรู้สึกหงุดหงิด เพียงเมื่อคลื่นโทรศัพท์ไม่ดี รับไม่ได้ ขาดขาดหายหาย จะป่วยการกล่าวไปใหญ่ถึงการขาดหายที่ไม่มีวันหวนกลับคืน คนทั่วไปที่ไม่เจ็บปวด อาจทนไม่ได้กับสภาวะต่างๆ ที่เคยมีความสนุกเพลิดเพลินกับสังขารร่างกาย แม้ในคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี บางครั้งใจก็เจ็บป่วย อยากสลัดให้พ้นจากอาการขุ่นมัว บางอย่างที่ทำให้ใจเจ็บระบม สำหรับคนเจ็บไข้ คือผู้มีความบกพร่องทางร่างกาย เมื่อร่างกายทรุดโทรมเต็มที่ ชราเต็มทน เจ็บเหลือเกิน จนไม่อาจทนอยู่ได้ เขาอาจจะพอใจสละร่างกายมากกว่าที่จะทนอยู่ แม้จะช่วยด้วยเครื่องมือทันสมัยสักเพียงใด เขาก็ยังคงรู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิตอยู่ดี ถ้าเปรียบเทียบร่างกายเหมือนเรือ การตายอาจจะเป็นเหมือนคนสละเรือที่กำลังจะจมน้ำ แล้วรีบขึ้นฝั่งให้ปลอดภัย หรือเมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เราย่อมช่วยเหลือเอาชีวิตของคนไว้ก่อน มากกว่าที่จะรักษาเครื่องยนต์กลไกที่ใช้การไม่ได้แล้ว เช่นเดียวกัน ผู้รักษาชีวิตย่อมเห็นว่าดวงจิตสำคัญกว่าร่างกายที่ใช้การไม่ได้แล้ว จึงแยกออกจากกันไปก่อน แล้วรวมกันในเสี้ยวแห่งมิติใหม่ภายหลัง ซึ่งเราสมมุติสภาวะนี้ว่าเกิด เมื่อมนุษย์เราหมดความสามารถจะฝืนธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะทำหน้าที่ของตน ปรับสภาพแห่งความสมดุลเสียใหม่ และจงมั่นใจเถิดว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดเลยกับการทำงานของธรรมชาติ ธรรมชาติจะรักษาความสมดุลของระบบทุกอย่างด้วยตัวมันเองอย่างวิเศษที่สุด เพราะธรรมชาติคือชีวิตแท้ ทุกชีวิตจะอยู่ในความดูแลของธรรมชาติเท่าเทียมกัน เพราะกฎแห่งชีวิตคือกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติ เมื่อพิจารณาความจริงอีกขั้นหนึ่ง เหนือจากสมมติสัจจะคือ พิจารณาให้เห็นความจริงตามหลักธรรมชาติ มองทุกอย่างให้เห็นเป็นอนัตตา ปราศจากตัวตนที่ควรเข้าไปยึดมั่น อย่างที่ตรัสแสดงในอนัตตลักขณสูตร เราก็จะเข้าใจได้ว่าความตายไม่มี และไม่มีอะไรตาย สิ่งที่เราเรียกว่าตาย เป็นเพียงการปรับตัวและเปลี่ยนสภาพของธาตุสี่ คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ กับวิญญาณธาตุเท่านั้น ตามธรรมดาของร่างกายเป็นทุกข์และอยู่ได้ยาก ต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา เราเห็นกันทุกคน แต่มีน้อยที่ใส่ใจ ขอให้พิจารณาง่ายๆดังนี้ จากเลือดก้อนเล็กสุดในท้องแม่ก้อนหนึ่ง ค่อยเจริญเติบโตมาเป็นตัวคน เมื่อโตมากก็จำเป็นต้องออกอยู่นอกท้องแม่ มิฉะนั้นจะเกิดปัญหา เราสมมุติเรียกว่าเกิด แท้จริงการเกิดก็คือวิธีเปลี่ยนแปลงสภาวะที่ทนได้ยากอย่างหนึ่งของธรรมชาตินั่นเอง จากนั้นก็เป็นก้อนเลือดมีชีวิต นอนแบเบาะ หัดกิน หัดพูด หัดคลาน หัดรับสัมผัสจากโลกใบใหญ่นอกครรภ์แม่ การพึ่งตัวเองมีมากขึ้นตามลำดับ เขาต้องกินเอง ดื่มเอง หัดเดินเอง และการได้คิดเองทำเองนี่แล เป็นความปรารถนาสุดยอดของชีวิต ต่อมาเมื่อโตขึ้นอีกหน่อย เขาก็หัดเดินเอง วิ่งเอง วินาทีแรกที่เขาเดินเองได้โดยที่ไม่มีคุณแม่คอยประคอง เป็นวินาทีแห่งความสุข เมื่อเขายืนด้วยลำแข้งของตนเองได้เป็นอิสระ ไม่เป็นภาระของใคร เป็นตัวของตัวเองแล้ว ความภูมิใจจะเกิดขึ้นทันที เขาจะรู้สึกมั่นใจในชีวิต แต่ก็มั่นใจเพราะมีคุณพ่อคุณแม่ยืนเคียงข้าง เพราะในจิตลึกๆ ก็ยังต้องการที่พึ่งอยู่ ใจยังต้องมีที่พักพิงที่มั่นคง นั่นคือ ที่พึ่งอันอบอุ่นจากคุณพ่อคุณแม่ วัยเด็กนี้เองเป็นวัยที่หนูน้อยต้องได้รับการอบรมบ่มเพาะปลูกฝัง จริต นิสัย ใจคอ เรียนรู้ดีชั่ว ควรไม่ควรเรียนรู้ถูกกับผิดจากคุณพ่อคุณแม่ ก่อนที่จะออกไปสู่โลกกว้างทางไกล การเรียนรู้ถูกกับผิดนั้น เรียนได้จากทุกสถานที่ เพราะเป็นขาวกับดำชัดเจน และมีกฎเกณฑ์ตายตัว ส่วนการจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรนั้นยาก ต้องใช้ใจต่อใจ ใช้จิตสำนึกแทนตัวอักษร ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นจะให้เราได้ดีกว่าใครๆในข้อนี้ บางครั้งสิ่งที่ว่าถูกต้องนั้นเองกลับเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ไม่ควรพูด ไม่ควรคิด เรื่องละเอียดอ่อนเช่นนี้ คนที่จะกล้าบอกเรา ก็มีแต่คนที่รักเราจริงๆเท่านั้น แล้วใครเล่าจะรักเราบริสุทธิ์ มีความเมตตาอาทร และอ่อนโยนเท่ากับพ่อแม่ โตมาหน่อย เราก็ต้องเรียนรู้โลกกว้าง มีการศึกษา มีงานทำ มีครอบครัว แล้วชีวิตใหม่ตัวน้อยก็ถือกำเนิดมาดูโลกกับเราอีก เจ้าหนูน้อยก็เป็นอย่างที่เราเคยเป็น เขาเริ่มต้นชีวิตอย่างที่เราเคยเริ่มต้นมา วันผ่านไปวัยก็ตามมา แต่สิ่งที่ผ่านมาไม่ใช่เพียงกาลเวลาที่ผ่านไป ทุกอย่างได้จารึกปรัชญาชีวิตเอาไว้ให้เราได้รำลึกถึงเหตุการณ์เสมอ แม้ความจำจะลืมบางอย่างไป แต่ใจยังจดจำบันทึกไว้ ขณะที่ลูกเจริญไปข้างหน้า ความชราตามมาหาเรา วัยเราเจริญลง วัยลูกเจริญขึ้น ก็มาถึงช่วงวัยแก่เฒ่า เราอาจคิดว่าตัวเองแก่ เพราะเห็นหน้าตาเหี่ยวย่น ผมหงอก ฟันหลุด เจ็บปวด ป่วยไข้ไม่สบาย เรี่ยวแรงหมด นั่งโอย แม้นอนก็ยังโอย เราคิดว่านี่คือวัยชรา คำว่าวัยที่เราถูกว่าเจริญวัยแท้จริงก็คือเจริญความเสื่อม เพราะคำว่าวัยแปลว่าเสื่อมสิ้นไป เราแก่ตั้งแต่เกิด เราจึงมิได้แก่เฉพาะวันนี้เท่านั้น ความเป็นจริงเราชรามาตั้งแต่เกิด ชรามาเยือนเราตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ แต่เราไม่คิดกันเท่านั้นเอง และแล้วก็มาถึงบั้นปลายของชีวิต เราเรียกว่าตาย ความจริงตายไม่มี ตายเป็นเพียงคำสมมุติเรียกชื่อทิพโอสถที่สามารถรักษาโรคร้ายทุกชนิด ที่เราสมมุติเรียกว่าตายนั้น เป็นเพียงแต่ธาตุสี่ขันธ์ห้าปรับความสมดุลเท่านั้นเอง ความสมดุลของธาตุสี่ขันธ์ห้าคือการดำรงอยู่อย่างเป็นสุขของชีวิต ถ้าธาตุสี่ขันธ์ห้าขาดความสมดุล ชีวิตก็เป็นทุกข์ เพราะความเจ็บป่วยก็คือความไม่สมดุลของธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เมื่อเจ็บป่วยมากก็แสดงว่าธาตุตัวใดตัวหนึ่งทำงานบกพร่อง เช่น อาหารไม่ย่อยเราก็เป็นทุกข์ แสดงว่าธาตุไฟไม่ทำงาน ธาตุดินมีปัญหา ระบบเลือดแย่ แสดงว่าธาตุน้ำเดินไม่สะดวก เป็นต้น เมื่อธาตุทั้งสี่ทำงานไม่ได้ หรือทำงานไม่คล่อง ชีวิตก็รวนเร ทรงตัวอยู่ไม่ได้ ก็จำเป็นต้องปรับสภาพเพื่อให้อยู่ได้ สุดแท้แต่ความเหมาะสม